มีเหตุผลอยู่อย่างน้อย 3 ข้อด้วยกันนะครับ ว่าทำไมหุ้นไทยนั้นบวกขึ้นมาได้อย่างดีมากเลยนะครับในวันนี้ หุ้นไทยนะครับปิดตลาดวันที่ 5 กันยายน 2567 นะครับบวกขึ้นมาได้กว่า 38.79 จุดนะครับหรือว่าขึ้นมา 2.84% ขึ้นมายืนเหนือ 1,400 จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะครับสวนทางกับตลาดทั่วโลกที่ส่วนใหญ่นั้นดัชนีหุ้นนั้นปรับลดลง มีเหตุผลอยู่อย่างน้อย 3 ข้อด้วยกันนะครับว่าทำไมหุ้นไทยนั้นบวกขึ้นมาได้อย่างดีมากเลยนะครับในวันนี้ หุ้นไทยนะครับปิดตลาดวันที่ 5 กันยายน 2567 นะครับบวกขึ้นมาได้กว่า 38.79 จุดนะครับหรือว่าขึ้นมา 2.84% ขึ้นมายืนเหนือ 1,400 จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะครับสวนทางกับตลาดทั่วโลกที่ส่วนใหญ่นั้นดัชนีหุ้นนั้นปรับลดลง หุ้นไทยนะครับได้อานิสงส์อย่างน้อย 3 ข้อด้วยกันนะครับนักวิเคราะห์นั้นมองว่าปัจจัยข้อแรกนะครับมันมาจากเรื่องของการเมือง คือการเมืองหลังวันที่ 16 สิงหาที่ผ่านมานะครับเราเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เปลี่ยนครม.ชุดใหม่ ซึ่งแม้ว่าครม.หลายๆคนนั้นก็เป็นหน้าเดิมๆนะครับแต่ก็มีคนใหม่เข้ามาเติมถึง 10 คนด้วยกันแต่ที่สำคัญก็คือพรรคร่วมรัฐบาลนะครับแล้วก็พรรคแกนนำรัฐบาลนั้นยังเป็นพรรคเดิมนะครับก็จะมีเติมในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาแต่การเติมเข้ามานั้นกลายว่าเป็นผลดีนะครับในแง่ที่ทำให้รัฐบาลนั้นมีเสียงข้างมากในสภานั้นมากขึ้นนะครับเห็นได้จากการโหวตงบประมาณรายจ่ายประจำปีในวันนี้นะครับวาระที่ 3 นั้นก็ผ่านไปแล้วเสียงของรัฐบาลนั้นท่วมท้นนะครับเกินกว่า 320 เสียงก็ทำให้รัฐบาลนั้นมีเสถียรภาพที่จะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ2นะครับในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลนั้นจะเข้ามาพร้อมกับมาตรการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าสร้างความคึกคักให้กับเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้นั้นในเรื่องของงบประมาณนั้นผ่านแล้วนะครับแล้วก็รัฐบาลนั้นมีโครงการที่รออยู่แล้วอย่างน้อยก็คือโครงการ Digital Wallet นะครับแล้วก็ต้องมาดูว่านอกจาก Digital Wallet นั้นจะมีโครงการอื่นๆหรือไม่นะครับเพราะว่ารัฐบาลก็ถือเงินในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ไม่ต่ำกว่า 300,000 ล้านก็ต้องมาดูนะครับว่าครม.ชุดใหม่นั้นจะมีโครงการอะไรออกมาที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนนี้ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นก็จะทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตขึ้นนะครับก็จะเติบโตจาก ไตรมาสที่2นะครับที่มันมีการเติบโตอยู่แล้วเนี่ยในไตรมาสที่3ก็คาดว่าจะเติบโต ทาง GDP เนี่ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในปีนี้ GDP ก็ไม่น่าจะโตต่ำกว่า 2.5% นะครับหลังจากปีที่แล้วนั้นโตได้ 1.9% การค่อยๆขยับเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับนักลงทุนก็มองว่าเศรษฐกิจนั้นได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นบวกต่อตลาดหุ้น ข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายนั้นปัจจัยที่มาก็คือเป็นเรื่องของการหนุนจากกองทุนวายุภักษ์นะครับกองทุนวายุภักษ์นั้นกระทรวงการคลังนั้นกำลังจะขายให้กับประชาชนนะครับที่เป็นนักลงทุนเนี่ยก็จะไปซื้อกองทุนผ่านกองทุนที่กระทรวงการคลังนั้นตั้งขึ้นนะครับเรียกว่ากองทุนวายุภักษ์ซึ่งกองทุนนี้นั้นมีขนาดถึง 100,000 ถึง 1.5 แสนล้านบาทนะครับแล้วก็จะเริ่มขายในวันที่ 16 ถึง 20 กันยายนนี้แล้วซึ่งพอขายหน่วยลงทุนให้กับ นักลงทุนทั่วไปนะครับได้ครบทั้งจำนวนแล้วเนี่ยก็จะมีการตั้งกองทุนขึ้นและกองทุนนี้ก็จะไปซื้อหุ้นนะครับโดยเฉพาะหุ้นขนาดใหญ่ที่มีการปันผลสูงแล้วก็มีในเรื่องของการลงทุนที่ตามหลัก ESG นะครับเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลพวกนี้ก็จะเป็น หุ้นนะครับที่อยู่ในเป้าหมายของดัชนีที่จะซื้อไปวันนี้เราจึงเห็นนะครับหุ้นใหญ่ๆนั้นได้ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับในหลายตัวด้วยกันมีการปรับตัวขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยนั้นบวกขึ้นไปได้นะครับต่อเนื่อง โดย sentiment นะครับหรือว่าแนวโน้มอย่างเงี้ยนะครับก็ยังอยู่ต่อไปนะครับสักพักหนึ่งนะครับ จนกว่าว่านักลงทุนเนี่ยจะมาประเมินนะครับว่าปัจจัยต่างๆนั้นจะยังหนุนตลาดหุ้นต่อไปหรือไม่นะครับแล้วก็ตอนนี้นั้นตลาดหุ้นไทยนะครับถ้าดูตั้งแต่ช่วงวันที่16 สิงหามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับขึ้นมาเกินกว่า100จุดแล้วนะครับก็สำหรับนักลงทุนนะครับคงอยากให้หุ้นนั้นขึ้นต่อไปอย่างนี้นานๆนะครับแต่ว่าการลงทุนทุกอย่างนั้นมีความเสี่ยงนะครับก็ต้องติดตามข้อมูลแล้วก็ดูในเรื่องของทิศทางของตลาดหุ้นนะครับปัจจัยต่างๆนั้นมาประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีความสุขครับ